ตรีเพชรพยุหะเข้ากระบวนทัพตามตำราพิชัยสงครามที่เรามา แม่ทัพนำทัพยืนมั่นใจไม่รู้แพ้สู้กันจนสุดแรงไม่ท้อเลย ตรีเพชรพยุหะเข้ากระบวนทัพตามตำราพิชัยสงครามที่เรามาแม่ทัพนำทัพยืนมั่นใจไม่รู้แพ้สู้กันจนสุดแรงไม่ท้อเลยฮึดฮึดชัยชนะอยู่ในมือเราแรงกล้าพลิกชีวิตด้วยมือของเราฝ่าผ่านอุปสรรคทุกทางน้ำท้าทายต่อโชคชะตาฟันฝ่า ธนูแล่นผ่านอากาศเหนือหัวเราทหารเรายืนมันไม่ถอยพลัน หอกทะลุรับพัดเอาส่วนชัย ดาบเงากลับปาดปลายพูดเป็นเลยใจศรัทธาแข็งแรงเป็นเหล็กเคลือบทองสัตว์ที่นำเผ่าเดินข้ามทัพไป ความหนาแน่นของทหารเราพร้อมพร้อมสิ่งนี้คือหนทางสู่เสรีชัยในค่ำคืนที่เงียบลมพัดเย็นเราทรงเงียบดำเนินพ้นจากทะเล
ก็สวัสดีครับ Welcome back to ไนน์ safegamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Total War Warhammer ทรี กับซีรีส์ Total War Warhammer ทรี เทคนิคครับ วันนี้เราจะมาสอนการจัดกระบวนทัพตรีเพชรพยุหะตามตำราพิชัยสงครามไทยกัน กระบวนทัพนี้มีหน้าตาแบบนี้ครับ ก็จะประกอบไปด้วยม้าซ้ายขวา แล้วก็มีทหารอาสาอยู่ตรงกลาง อันนี้ผมจะใส่เป็นพลปืนนะครับ ถัดมาก็จะมีดาบดั้งอยู่ซ้ายขวา ผมจะใส่เป็นดาบโล่ เนื่องจากผมมีดาบดั้งเนาะ แล้วก็มีแม่ทัพหรือทัพหลวงทัพใหญ่อยู่ตรงกลางนะฮะ ก็ผมจะพ่วงปืนใหญ่ไปด้วย แล้วก็ฮีโร่อยู่ในทัพนี้นะครับ ส่วนด้านหลังซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นกองทัพแซง ผมก็จะใส่เป็นพลไฮบริดทั้งหอกธนู แล้วก็มีทัพรอง ที่จุดเด่นคือจะมีทัพแซงอยู่หกทัพอยู่ด้านนอกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็วันนี้ผมเลือก unit ฝั่งเราเป็นชนชาติเคสลิฟครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศรัสเซียนะในชีวิตจริง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูศัตรูกันบ้าง ฝั่งศัตรูเนี่ยผมเลือกมาเป็นเผ่าลิซาร์ดเมนครับ ยี่สิบห้ากองเท่ากัน แล้วก็ความแข็งแกร่งพอๆกัน เนื่องจากเงินเหลือเท่ากันนะฮะ เราไปลุยกันครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ตัดเข้ามาสู่แมปแผนที่แล้ว เดี๋ยวผมเลื่อนทัพทั้งหมดถอยหลังมานะก่อนนะครับ ชัยภูมิดูแล้วเนี่ย ชัยภูมิดีมากๆครับ ข้างหน้าเป็นแม่น้ำข้างหลังเป็นภูเขา ฮวงจุ้ยดีอะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจัดการกันเลย เดี๋ยวผมจะขอเร่งเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันน่าจะนาน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป
Switch on the screen, worlds unseen, nine such gamers here. No Need to fear. Start the quest. Be your best. Pixelated dreams. More than it seems. Hey, hey, let's play. Fun all the way.
อ่ะ ตอนนี้เราก็จัดทัพเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มองจาก top view ก็จะเป็นประมาณนี้ สวยงามนะครับ กองทัพตรีเพชรพยุหะไปดูใกล้ๆกัน ก็จะเห็นได้ว่า unit ผมอาจจะดูค่อนข้างยากนิดนึงฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างกลมกลืนกับสภาวะแวดล้อมเนื่องจากชุดเขาเป็นชุดแบบพรางตัวเข้ากับหิมะ แล้วก็พื้นที่แถบทุนดราได้ดีนะ ใช้หมีขาวในการลากปืนใหญ่ นี่อะไรนึกว่าซานตาคลอส <laughs> โอเค พร้อมลุยไหม ฝั่งศัตรูเหรอ ฝั่งศัตรูก็จะเป็นเผ่าไดโนเสาร์ครับ ลิซาร์ดเมน ผู้รับใช้และผู้พิทักษ์ของสลาดและก็เดโอนวัน นี่โหดๆทั้งนั้น เมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มสงครามกันเลยครับ ไป เตรียมยิง โอ้ยังไม่ถึงระยะยิงครับ เฮ้ย มาแล้ว ทีเร็ก มาปืนใหญ่มาครับทยอยยิงมาครับ โอ้โดนไหม ไม่โดน โอ้โหโอ้มันยิงเวทโคตรโหด มาให้การถอยมาก่อน แย่แย่นิดนึง แย่ครับ เอ้า แม่นางไปไหนแม่นาง โอ้แม่นาง เอานี่เลยครับแม่นาง ทันไหมไปน้ำแข็ง มาดิรายเวทเข้าไปตรงนี้เลย เอาม้าลงไปครับ ม้าไม่ได้รับผลกระทบเนาะ มา มา ตีไปครับช่วย ช่วยจากด้านหลังฮีโร่อยู่ไหน ฮีโร่ออกไปช่วยครับ ไป นี่ ทำให้มันช้าลงครับไอซ์การ์ด มา ยิงพวกนกให้หมด มาเลยครับ มาครับมาช่วยมัน ซาลงมาครับซาลงมา มานี่ มา เอา เราโดนล้อม เอานี่ครับ เอานี่ก่อน มาช่วย อยู่ไหนอยู่ไหนมาฮีโร่มาจัด unit นี้อยู่ไหนแล้วครับแตกเหรอ น้ำแข็งแล้วกันครับตูมสักดอก ตูม โอ้ย เละเดี๋ยวเละอย่างนี้เรียกเละ ยังไม่หมดยังเยอะเยอะเยอะ จัดหัวหน้ามัน ฮีโร่อยู่ไหนฮีโร่จัดตัวนี้ครับ มา จัดไปครับ โอ้ มา มาผมล่ะ มาผมเหลืออะไรไหมเนี่ย กลับมาครับกลับมา ฮีโร่ผมเป็นไงเนี่ย
The Frostbringer!
มา ออกมาครับยิงธนูยากเหลือเกิน
Ice Guard!
มา โอ้สูสีมาก
It is done!
ฮีโร่ผมอยู่ไหนฮีโร่มา ฮีโร่จัดตรงนี้หน่อย นี่ก็ยิงจังเลย
Ice Guard!
มา ยิงครับ มาตรงนี้
Ice Guard! Kislev sent forth! For the Orthodox! Tsarina Katarin!
มาจบไหมซารีน่าจบ มาครับ มาเสก อ่า นี่ ไปเลยเสือขาวเสือเขี้ยวดาบจัดไปจากด้านหลัง ยิงทันทีได้ไหมนกเนี่ย น่ารำคาญเหลือเกินคุณนก ฮีโร่ผมแพ้เหรอ โอ้ยแย่เลย มา เฮ้ยตาย ตายใช่ไหมเนี่ยวิญญาณออกจากร่างโอ้โหโคตรฮา กราฟิกแบบสุดยอดมาก โอเคในที่สุดเราก็ชนะครับ ก็มาสรุปท้ายคลิปกันสักนิดนึงนะฮะก็สรุปว่ากระบวนทัพตรีเพชรพยุหะเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงในเกม Total War Warhammer ทรี ก็ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณเล่นอย่างเชี่ยวชาญเนี่ยก็สามารถชนะได้อย่างใสๆแน่นอนนะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปประมาณนี้นะฮะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้น playlist ไว้ให้ด้านขวาบนครับ สำหรับวันนี้นาย เซฟเกมเมอร์ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ